คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เหมาะสำหรับผู้ชมที่กำลังกินลาบต้มก้อยและซอยจุผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้เรากลับมาอีกแล้วนะครับ กับผมนะครับช่าง เก้าหนึ่งหนึ่ง ฟีฟ่านะครับ วันนี้เรากลับมาอีกแล้วนะครับ กับเกมสล็อตคลีโอพัตรานะครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้เล่นให้ดูนะครับ วันนี้ผมจะมาซื้อฟรีสปินนะครับ เรามารีวิวการซื้อฟรีสปินของเกมนี้กันเลยนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปดูนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากเล่นเกมอย่างผมนะครับ แอดมาได้ที่ เก้าหนึ่งหนึ่ง ฟีฟ่านะครับ นี่เราก็ไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาในเกมคลีโอพัตรานะครับ เรามาดูกันว่าถ้าผมใช้ bet หกบาท เออสิบบาทต้องต้องจ่ายเท่าไหร่นะครับ มาจ่ายกันเลย เรา bet สิบบาท เราซื้อฟรีสปินที่ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ ดาวแรก มาดูกันเลย มา ผมจะกด gamble นะครับ เป็นยังไง เป็นยังไง มาสีเขียว พอผมซื้อสีเขียวใช่ไหมครับ พอได้สีเขียวปั๊บ สีเขียวมันก็จะขยายขึ้น มันก็จะมีโอกาสโดนสีเขียวเพิ่มขึ้นนะครับ แต่เมื่อกี้โดนสีดำเนาะ เอาซื้อใหม่ เจ็ดร้อยห้าสิบบาท เป็นไง รอบสอง อ่ากด gamble เขียวไหม เขียว ไม่นะ โอ้โห นิดเดียว มาสีเขียวอีกไหม เยี่ยม ยอดเยี่ยม บวกสีไหม บวกสีไหม โอ้โห มาบวกสีกับสีฟรีสปินนะครับ มาดูกันว่ารอบนี้เราจะได้เท่าไหร่ อันนี้ บวกห้าแล้วครับ คูณห้าเดี๋ยวไม่ใช่บวกห้า มันจะบวกเมื่อกี้มันกดได้บวกสี่ใช่ไหมครับ มันก็จะบวกขึ้นไปเรื่อยๆครับ เนี่ยครับ จากห้า ห้าบวกสี่ก็จะเป็นคูณเก้า ต่อไปถ้าบวกอีกก็จะเป็นคูณสิบสามนะครับ อ่า คูณสิบสาม ต่อไปก็จะเป็นคูณสิบเจ็ด สิบเจ็ด ก็จะเป็นคูณเท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ไปยี่สิบห้า มันก็จะบวกสี่ บวกสี่ไปเรื่อยๆ ตัวคูณบวกสี่ไปเรื่อยๆนะครับ ไล่บิ๊กวินมาเท่าไหร่ อันนี้คูณยี่สิบเก้านะครับ ได้ big win เท่าไหร่ ไปเรื่อยๆ เท่าไหร่จ้า ยังไม่หยุดนะจ๊ะ ยังไม่หยุดไปเรื่อยๆ หนึ่งพันสี่สิบสี่บาท แล้วอีกสามฟรีสปิน ว้าวว้าวดอกนี้ว้าว อ่า อันนี้คูณสามสิบสามแล้วเนาะ ไป คูณสามสิบเจ็ดไปเรื่อยๆ โอ้โห คูณสามสิบเจ็ดนะครับ แปดร้อยสิบสี่บาท อ่า เราได้รอบนี้เราโดนไปเท่าไหร่ หนึ่งแปดแปดแปด มาซื้ออีก เจ็ดร้อยห้าสิบบาท แถมไหมแถมไหม ไม่แถม มา เรามากดแกมเบิลกันอีก เอาบวกสี่วันนี้ โอ้โห ลุ้นใจจะขาด เอาอีก แถมไหมแถมไหม ไม่แถมอ่า ผมไม่ยอมหรอกผมไม่ยอมคุณหรอกผมจะกดอีก เขียวมา นี่เขียวใหญ่ขึ้นละเราจะบวกสองบวกสอง ไม่นะโอ้โห เอาดอกสุดท้าย บวกสี่ไหม เยี่ยม อ่ามาคูณห้า อ่าคูณเก้า คูณเก้านะครับ วันนี้เรายังอยู่ที่เบ็ดสิบบาทนะ สิบบาทแต่ว่าเราซื้อฟรีสปินเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ อ่า เรามาดูว่าวันนี้เราตะกี้เราตาที่แล้วเราคูณไปเท่าไหร่สามสิบสามเรามาดูว่าวันนี้เราจะคูณเยอะเท่าไหร่นะ รอบที่แล้วคูณสามสามรอบนี้มาสิบเจ็ดละ คูณสิบเจ็ดละ ขึ้นไปเรื่อยๆมันก็จะบวกสี่บวกสี่บวกสี่ไปเรื่อยๆเนาะตัวคูณ อ่า มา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  ยี่สิบห้า เออยี่สิบเก้า เออสามสิบสามมาต่อไปเกิดละเนี่ยสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด สี่สิบเอ็ดคูณสี่สิบเอ็ดครับพี่น้องครับ คูณห้า สี่สิบห้า ห้าสิบสี่มาจากไหนวะกู สี่สิบเก้ามา อือหือจบที่คูณสี่สิบเก้านะครับ สามพันเจ็ดร้อย เยี่ยมอ่ะวันนี้เราจะหยุดที่เท่าไหร่วันนี้โอ้โหไม่ได้ไม่โดน ผมนี่ลุ้นจนเยี่ยวเหนียวแล้วมา ห้าสิบสาม คูณห้าสิบสามแล้ว อีกสองฟรีสปินจะได้ไหม มาห้าสิบเจ็ด จบ จบสวยนะห้าสิบเจ็ดแต่ว่าผมอยากได้สักคูณร้อยเลยเงี้ย ตอนนี้จบที่ห้าสิบเจ็ดฟรี เอ้ยไม่ใช่ห้าสิบเจ็ดฟรีสปินดิจบที่ห้าคูณห้าสิบเจ็ดเนาะได้ไป ห้าพันหกร้อย บาท มาเราเพิ่มเบ็ด ยี่สิบบาทเราซื้อฟรีสปินที่ หนึ่งพันห้าร้อย เลย มาลองดูได้เปล่า อ่าผมจะกด gamble อีกนะผมจะเอาบวกสี่ เออเออ อุ้ยจุ๋งเกือบแล้วมา ใหญ่ขึ้นแล้ว โอ้โห เยี่ยวเหนียว มา บวกสี่ มาดูกันว่ารอบนี้จะจบที่คูณเท่าไหร่เมื่อกี้คูณห้าสิบเจ็ดเนาะ โอ้โหว้าวว้าวมาสองดอกแล้วเนี่ย อ่ามาอย่างน้อยก็ได้คูณห้ามา โอ้โห ลุ้นใจจะขาดใจร้ายแท้มาให้ผมหน่อยสัก มา คูณสิบสาม โอ้โหคูณสิบสาม จบที่คูณสิบสาม อ่ายังเหลืออีกสาม โอ้โหพันห้าของฉัน โอ้โห ได้มาหกร้อยนะครับซื้อไปพันห้าเมื่อกี้ เอาผมเอาอีกผมไม่ยอมคุณหรอก วันนี้ผมหิว ชาบูผมต้องต้องได้เงินไปกินชาบูแหละวันนี้ มากดกันอีก โอ้โห อืม น่ากลัวไม่ไม่นะไม่นะเออมาบวกอีกไหม บวกสี่ไหมจ๊ะบวกสี่ไหมจ๊ะ มาเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ พันห้าเมื่อกี้เท่าไหร่นะ หกร้อยเอออย่างน้อยก็ได้คูณห้าตอนนี้เอาไป ไปเรื่อยๆ ออกมาแล้วคูณเก้าแล้วจ้า ไปยี่สิบคูณเก้า มา สิบสามคูณสิบสามจ้ะไปเรื่อยๆใหม่เรื่อยๆไปเรื่อยๆคูณสิบเจ็ดแล้วอ่าคูณยี่สิบเอ็ดเมื่อกี้เราจบที่ไหนตามเมื่อกี้ห้าสิบเจ็ดเนาะ มา อ่าคูณยี่สิบเก้า สามสิบสามคูณสามสิบสามมาแล้ว ไปเรื่อยๆคูณสามสิบเจ็ด มาจบที่คูณสามสิบเจ็ดตอนนี้ สามพันสองร้อย ติดอย่างต่อเนื่อง มา สี่สิบห้า สองพันหกร้อยสิบบาท เหลืออีกห้าฟรีสปิน อ่า มาสี่สิบเก้า จบที่เท่าไหร่ มาจ้า ห้าสิบเจ็ดผ่านไปเมื่อกี้เราจะ เจ้านึกว่าจะทำลายสถิติ ห้าสิบเจ็ดนะ มาทำลายสถิติห้าสิบเจ็ดแล้ว หกสิบห้าแล้วโอ้โห หกสิบเก้ามามาดูกันนะจ๊ะไปไปเรื่อยๆเจ็ดสิบสาม โอ้โหจบที่คูณเจ็ดสิบสาม มาอีกสองฟรีสปิน มา มาไหม โอ้โห โอ้ดอกนี้เราจบหมื่นเลยซื้อวันห้าจบหมื่น มาเอาซื้อเท่าไหร่ เอามา สองพันสองร้อย โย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  กดดูมาแกมเบิล โอ้โห พี่เอ้ยใจร้ายใจร้าย สองพันของฉัน ปลิว มาดูกันใหม่อีกรอบเป็นยังไง เป็นยังไง ไม่แถมเลยอ่ะน่าจะแถมให้ผมหน่อยสักสิบสองฟรีสปินอย่างเงี้ยมา โอ้โหอีกแล้วเหรอ เอาใหม่ซื้อใหม่ดิอย่าไปกลัว แถมเปล่าแถมเปล่า แถมเปล่า ไม่แถมเนาะสิบเหมือนเดิม มายังไงได้แหละวันเนี้ย <coughs> มาเขียว เขียวเปล่าต่อไปเขียวเปล่า อืมเยี่ยมอีกหนึ่งครั้ง เขียวดิเขียวดิ โอ้โหเกือบตายแล้วเยี่ยวแม่งเหนียวแล้วเนี่ยตอนเนี้ยลุ้นจน มาตะกี้ คูณเจ็ดสิบสามมาดูรอบนี้จะคูณเท่าไหร่โอ้แต่ทีนี้แจกเยอะนะตัวนี้แตกเยอะนะรูปเคียวพัตตาเนี่ยคูณสิบสามแล้ว <coughs> มา ดอกแรกคูณยี่สิบเอ็ดแล้วจะเป็นยังไงมาโอ้คูณยี่สิบเอ็ดตัวนี้แตกเยอะนะ โอ้ตัวนี้แตกเยอะจริง สี่พันเนาะ ตอนนี้ถ้าตอนนี้ได้ถึงสองหมื่นนี่ผมเลิกเลยนะ แต่ผมจะเอาวันนี้เรามาดู การ ซื้อฟรีสปินเนาะแต่ว่าเนี่ยเรารู้หลักการของมันละวันนี้ผมก็ นิดหน่อยนิดหน่อยกำไรนิดหน่อย ผมเตรียมเงินไว้ห้าพันนะ มาตอนนี้คูณเท่าไหร่แล้วสี่สิบเก้าละ อ่าคูณสี่สิบเก้าตัวคิวมา ตอนนี้ได้สี่พัน เฮ้ยได้สองหมื่นถ้าได้สองหมื่นนี่ผมเลิกเลยวันเนี้ย โอ้โหดอกนี้ได้ไปไม่ถึงหมื่นถึงหมื่นไหมมามามาห้าสิบสาม มาห้าสิบเจ็ด หกสิบเอ็ด โอ้ดอกนี้หมื่นเอ็ดอ่าเรียบร้อย วันนี้ผมว่าจะพอแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็มาดูฟังก์ชันการ ซื้อฟรีสปินของเกมนี้ไปแล้วนะครับส่วนใครสนใจนะครับอยากเล่นเกมนะครับแอดมาได้ที่ เก้าหนึ่งหนึ่ง FIFA นะครับ สวัสดีครับ